ทีมงาน hardcore เลย
มา
เอาของมา ไม่ต้องคุยกับมันแล้วผีเนี่ย พี่ธนกิจจุดธูปให้ผมหน่อยดิข้างหน้าหน้าปลายเท้าเลย16
เอาละ
ดอก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ โตอะระหะ
กลัวล้มไปโดนเขาอะ
ตอนนี้เขารู้สึกไงไหมพี่ต้องถามให้หน่อย
မတိတာဘလို့ခံစားရလဲတဲ့မတိတာဘလို့နေလဲတဲ့မဘလို့နေလဲတဲ့မဘလို့နေလဲတဲ့
กิ้งให้น้ำมนต์เขากินหน่อยกิ้ง
တတ်တာလား
เอาน้ำมนต์ให้เขากินหน่อย
တတ်တာလားမဒီရေတောက်လိုက်ပါစားဟာ ပါစားဟာ
น้ำ
ไม่พอใจไม่ชอบ ไม่อยากให้เจริญไม่อยากให้มีชีวิตดี
นี่ยังไงอ่ะมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวหรอ
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้มันปุ๊บไปตวงเลย
หรอ
ปุ๊บไปเลยมั้ย แป๊บหนึ่งกินน้ำมนต์อีกทีหนึ่งให้กินน้ำมนต์อีกทีหนึ่ง
พี่เอาน้ำมันให้เขากิน เฮ้ยแต่เขาดูไม่ดื้อนะกินกินเลยกินเลยน้ำสะอาดค่ะน้ำสะอาดค่ะ
ရေ တော့ရေတော့ ရေတော့ ရေတော့တော့တောက်လို့ ရတော့
เป็นน้ำสะอาดนะคะ นี่มีโอกาสจะหมดในรายการไหมหรือว่าต้องไปต่อ
ต้องหมดต้องให้หมด จับนอนหงายนอนหงาย
จับนอนด้วย
นอนหงายเลยนอนหงายเลยนอนหงายเลยให้นอนหงายเลย ให้นอนหงายเลย ขออนุญาตนะขอกดท้องนิดนึงนะ เดี๋ยวไปอาบน้ำมนต์ข้างหน้า อ่ะเอามาข้างหน้าเลย พูดออกยังถามว่าพูดออกยัง
စကားပြောလို့ရပြီလား
มันเป็นไงตัวเนี้ย
အခုဘယ်လိုနေလဲ
เรารู้สึกไงตัวเนี้ย
အခုဘယ်လိုနေလဲတက်တာလားတက်တာလေရှိသေးလား
น่าดู
ผมถามว่ายังมีไหมตอนนี้ไม่เข้าแล้ว
เดี๋ยวผมจะให้มีดหมอเนี่ยไปพกติดตัวไว้
ခဏ နားထောင်နော်
นะเบื้องต้นนะช่วงแรกๆอ่ะเขาจะมีการระบม ตามเนื้อตามตัว แต่ให้เอามีดหมอเนี่ยใส่ไว้ใต้ที่นอนให้พี่ก็นอนทับแบบเนี้ย
นอนทับ
ที่เราต้องไล่เพราะว่าพวกนี้ถ้าเขามาอยู่นานน่ะมันจะเข้าอยู่ตามเส้นนะโอเคนะ
หมอปลาคะ
ครับ
หมอปลา
ครับเดี๋ยวหนูก็จะปกติลูกตอนนี้มองหน้าเดี๋ยวเขาปกติแต่หนูจะระบมมันจะไล่ออกหมดเลย เข้าใจไหมมันจะไล่ออกหมด
နောက်ဆို လို့ရှိရင်ဟိုဗာလဲလောလောဆယ်တော့နာ ကျင်တာဖြစ် လိမ့်မယ်တဲ့ဟုတ်လား
เลย แล้วให้ไปเลยมีดอ่ะ นะเดี๋ยวปกติ
နောက်ကျ ပုံမှန်ဖြစ် သွားလိမ့်မယ်
ประมาณไม่เกิน 3 วันหนูปกติหมดแล้วไม่เกินวันนี้ครับ
2ရက် 3ရက်အတွင်း 2ရက်3ရက်အတွင်းပြန်ပြီးတော့ပုံမှန် ပြန်ဖြစ် သွားလိမ့်မယ်တဲ့။
สู้ๆครับ